ต้องบอกว่าคนหนึ่งที่ขนาดว่าถูกจองจำนะแต่มีข่าวทุกวัน
อืม
คุณทักษิณชินวัตรทำได้ยังไงอ่ะ
อืมก็ อาจจะเป็นช่วงใหม่ๆนี่แหละ
เออ
แล้วก
ท่านไม่ได้พูดเองเลยนะ
็
มีคนมาพูดแทนตลอดแล้วเป็นข่าวทุกวัน
แนวร่วม แนวร่วมเนาะ
ทำได้ยังไง
เออ ทำได้ยังไง ก็อาจจะเป็นความตั้งใจว่าว่าจะต้องไม่หายไปจากพื้นที่สื่อ
เออ ครับ
เพราะว่าคุณทักษิณเท่ากับพรรคเพื่อไทย
อืมอืม
ถ้าคุณทักษิณ drop ไป เพื่อไทยก็อาจจะดู drop ตาม
ครับ
นะคะ ก็มันก็มีวิธีการสร้างเรื่องนะ ถ้าสังเกตเนี่ย
แปลแปลว่าคุณทักษิณยังสู้ต่อ นี่คือถอยแบบไม่ถอยนะ
อืม จริงๆการ การ การกลับมารับโทษในครั้งเนี้ย
ครับ
ก็คือวิธีการสู้รูปแบบหนึ่งนะ
เอายังไงดี
เพราะว่าจริงๆแล้วตอนบินออกไป
วิเคราะห์ ครับ
ก็คือหลายคนคิดว่าหนีแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
แวบหนึ่งมันก็คงมีความคิดนั้นแหละ
ครับ
ไม่งั้นจะบินออกไปทำไมไง
อืม
อ่า แต่ว่า เอ่อ พอคิดตรึกตรองอย่างดีเนี่ยก็คงรู้ว่าถ้าจะให้พรรคเดินต่อได้
ครับ
ท่านต้องเดินเข้าเรือนจำ
อืม
อืมท่านก็เลยเดินเข้าไป
เพราะว่าถ้าหนีไปแล้วคือมันจะกลายเป็นตราบาป
ใช่
สังคมจะชี้หน้าท่านเลยว่านี่หนีอีกแล้ว
เพราะอย่าลืมว่าไปครั้งนี้ก็ย่อมไม่เหมือนกับครั้งก่อนๆเพราะครั้งก่อนๆมันก็มีข้ออ้างได้ว่าเป็นช่วงรัฐประหาร
ครับ อืมอืม
มีรัฐบาลทหารนะ ได้รับความไม่เป็นธรรมอะไรต่างๆ ก็ต้องออกไปไม่ใช่ไหม
ครับ อันนี้รัฐบาลปกติ
นี่รัฐบาลปกติมันก็คงยากที่ ที่จะมี อ่า ข้ออ้างเหล่านั้นนะคะ
ครับ
ก็อย่างไรก็ดีก็คิดว่าก็ ก็เป็นการวางแผนการเดินของพรรคด้วย เพราะว่าหลังจากคุณทักษิณเข้าเรือนจำไปแล้วเนี่ย ก็มีการสื่อสารจากทางพรรคเพื่อไทย
อืมอืม
ไม่ว่าจากคุณภูมิธรรมที่ออกมาใช้คำว่าคุณทักษิณนั้นเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยจากการ
ครับ คือจะจะ จะดึงตัวคุณทักษิณมาอยู่ในเกมประชาธิปไตยอีกแล้วเหรอ?
ใช่ มันเหมือนการจะแบบว่ารีแบรนด์ด้วยการกลับไปแบรนด์เดิม
เออ แปลว่าอะไร?
ถ้าจำได้ตอนการเลือกตั้งปี หกสอง
ครับ
หลัง หลังรัฐบาลคสช.อะ
อ่า แล้วแข่งกันเป็นประชาธิปไตยเลยนะแข่งกับพรรคส้ม
การเลือกตั้งครั้งแรกอันนั้นน่ะใช่อันนั้นน่ะก็คือเป็นแบบการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย พรรคเพื่อไทยคือพรรคประชาธิปไตย
อ่า
เกิดคำว่าฝั่งประชาธิปไตยขึ้น
ครับ
ถูกไหม อ่า แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่สำเร็จ พลเอกประยุทธ์ก็ตั้งรัฐบาลได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
มันก็เลยทำให้ คือตราบใดที่ยังมีภาพของทหารอยู่ในการเมืองอ่ะ มันก็จะมีพรรคการเมืองที่สามารถแบรนด์ตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยอยู่
ครับ
ค่ะ เขาก็ยังสามารถโฮไอ้เรียกว่า แบรนด์ position แบรนด์ position เนาะ เป็นแบบว่าจุดยืนของแบรนด์ เป็นภาพลักษณ์ของแบรนด์เนี่ย อยู่ตรงนั้นน่ะ ต่อเนื่องมาหลายปีเลย
ตราบเท่าที่ยังมีพรรคทหารนะแต่วันนี้มันมีเหรอ?
อืม วันนี้ก็ไม่มี
เออ
<chuckles>
แล้วยังจะกลับไปเป็นแบรนด์ประชาธิปไตยอีก มันได้เหรอ?
เขาพยายามจะต้องทำตัวเป็นขั้วตรงข้ามกับพรรคที่กำลังพังงาดขึ้นมาไง
อ่า
อ่า อย่าง อ่า วันนี้พรรคภูมิใจไทยเขาก็แบรนด์ตัวเองว่าเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่
ครับ
หรือเขาอาจจะไม่ได้พูดตรงๆ แต่คนอื่นก็มองภาพว่าชัดเจนแบบนี้ละ
เออ
ถ้าเกิดว่าจะแข่งมันก็ต้องแบรนด์ตัวเองว่าอยู่ตรงข้ามใช่ไหม เพราะถ้าเกิดว่าเหมือนกันมันก็จะ
ครับ
จะสู้กันยังไงล่ะ
ก็คือจะมาแข่งกับภูมิใจไทย ทำแบบนี้คือแข่งกับภูมิใจไทย
ใช่
เราไม่คิดจะไปแข่งกับพรรคส้ม
ก็พรรคส้มมันก็มันก็คืออยู่ในสนามมันก็ต้องแข่งกันหมดแหละ
อา
แต่ว่าจะไปชนกับพรรคส้มตรงๆอ่ะ
ๆ ครับ
เอาอะไรไปไปสู้อ่ะในในแง่ของของแบรนด์เรื่องภาพลักษณ์ประชาธิปไตยนะ
เออ ก็เนี่ย ก็เนี่ย ผมถึงได้งงไง เพราะว่าตัว
อ่า
ตัวคุณชูความเป็นประชาธิปไตย แต่ว่ามันมีพรรคที่เป็นประชาธิปไตยกว่าเนี่ย ทำยังไงอะ
เขาก็จะแชร์เขาก็จะแชร์เขาก็จะแชร์ด้วยกันอ่ะถ้าถ้าถ้าดูการเคลื่อนในช่วงนี้นอกจากว่าจะแบรนด์ตัวเองขึ้นมาใหม่แล้วก็มีการป้ายสีพรรคส้มถูกไหม
เออ อืม ครับ
บอกว่าเนี่ยพรรคส้มเนี่ยไปเป็นนั่งร้าน
ให้พรรคน้ำเงิน
ให้อนุรักษ์นิยม
อา
เออก็คือพอพรรคส้มโอเคละเขาแบรนด์สตรองของเขาในเรื่องนั้นน่ะ
ครับ
แต่ว่าการ move ครั้งนี้ของเขาเนี่ยมันเป็นการเปิดช่องให้เขาถูกลดทอน
อือฮึ อือ ๆ
ให้เขาถูกลดทอนว่าเอ้ยอันเนี้ยมันไม่ใช่คนที่จะมานำพาเจนด้านี้ได้หรอกมันต้องเพื่อไทยเนี่ยแหละ
ครับ
ก็มีความพยายามที่จะที่จะปลุกความเป็นเพื่อไทยแบบเดิมๆกลับมา
เออ
นะคะแต่ก็โดนกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายแหละ
ๆ ครับ
อย่างการที่คุณภูมิธรรมมาใช้คำว่าวีรบุรุษประชาธิปไตยแบบเนี้ย
อะฮะ
คนก็ตั้งคำถามว่าอ๋อแล้วแล้วคราวที่แล้วล่ะที่ที่หนีออกไปล่ะแล้วที่ผ่านมาหลังจากพรรคเพื่อไทยเข้ามาสู่อำนาจล่ะ
ครับ
move ของพรรคเพื่อไทยในการพิจารณาเรื่องนิรโทษกรรมล่ะ
อา
ใช่ไหมมันก็มีการ
ให้ย้อนไปดูอดีต
อ่ามันก็มีการเปิดเผยออกมาว่าเนี่ยแม้กระทั่งว่ามีการเสนอโดยพรรคประชาชน
ครับ
ว่าโอเคถ้านิรโทษหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้เนี่ยขอเอาเฉพาะเด็กได้ไหมอายุต่ำกว่าสิบแปดได้ไหม
ครับ
ปรากฏว่าตัวแทนกมธ.ในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยก็ก็ไม่เอาด้วย
อา
อ่าคือคือพอยิ่งเอ่อแนวร่วมหรือว่าคนในพรรคเนี่ยออกมาพยายามชูภาพนี้ขึ้นมามากแค่ไหนอ่ะ
ครับ
มันก็ยิ่งเป็นการเปิดช่องให้เขาโจมตีไง
อืม
หรือว่าเรื่องรัฐธรรมนูญแบบเนี้ยพยายามจะบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยต่อสู้เพื่อรัฐธรรมนูญตลอดมานะก็จะโดนคนที่เขาจำจำรายละเอียดได้เนี่ยมาจับผิด
ครับ
ว่าเอ๊ะที่ผ่านมานี่พรรคเพื่อไทยมีการเสนอในร่างคอรอมอไหมนะในยุคคุณแพทองธารเนี่ยมีการผลักดันอย่างจริงจังหรือเปล่ามีการคุยกับพรรคร่วมไหมไอ้ไอ้ตอนที่พรรคร่วมเกิดความกังวลใจว่าจะต้องประชามติกี่ครั้งเนี่ยใครนะที่เป็นคนไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ
อืม ๆ
อืมแทนที่จะยืนยันแล้วก็ทำงานร่วมกับพรรคร่วมให้เขาเข้าใจให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่ามันก็เลยกลายเป็นว่ายิ่งพยายามชูในสิ่งที่คนอาจจะรู้สึกว่าไม่ใช่แล้ว
เออๆ
ก็ไปเปิดจุดออกจุดอ่อน
ของตัวเองด้วย
ให้ให้คนสามารถมาตอกย้ำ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 ว่ามันใช่เหรอมันใช่เหรอแล้วเนี่ยคุณทักษิณเป็นคนแรกเหรอที่เดินเข้าเรือนจำไป
เออ
แม้แต่นักสู้ที่เคยเป็นนักสู้จริงๆอย่างคุณณัฐวุฒิใสเกลือที่เข้าออกเรือนจำมาก่อนแล้วรอบนี้ออกมาแสดงความเห็นอกเห็นใจ
ครับ
ครอบครัวชินวัตรเป็นอย่างมากเนี่ย
ครับ
ก็โดนคนในฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยโต้กลับ
ตั้งคำถาม
แบบแรงๆเลย
เออ
อ่า บาง บางท่านใช้คำว่าทุเรศ
เอา เอาย้อน เรา เรา เราย้อนกลับไปที่ ที่การโพสต์ของคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อก่อน ตอนนั้นคุณณัฐวุฒิ
ค่ะ
ใสยเกื้อโพสต์ยังไง น่าจะเมื่อวานเองนี่
เมื่อวานเองไม่ได้พิมพ์ออกมานะ
เออ
แต่ว่าเป็นทำนองว่าพอเห็นภาพแม่ลูกเดินออกมาจากเรือนจำแบบนั้นน่ะ
ครับ ครับ
ก็ทำให้คิดถึงว่าเวลาที่คนหนึ่งเข้าเรือนจำเนี่ย เหมือนครอบครัวถูกลงโทษไปด้วย
อืม
อ่า ลูกเต้าอะไร คือคุณณัฐวุฒิก็พูดเชื่อมโยงถึงตัวเองด้วย
ครับ
คุณณัฐวุฒิเนี่ยน่าเห็นใจมาก ตอนที่เขาเข้าเรือนจำไปเนี่ย ลูกชายเนี่ยอายุแค่แบบ
ห้า ขวบไหม?
สองสามขวบอะไรอย่างนี้เอง
อ๋อเด็กเลย
เด็กมากแล้วลูกสาวเพิ่งคลอด
ครับ
อ่า
ต้องเข้าเรือนจำแล้ว
คือเพิ่งคลอด คืออย่างนั้นเลย แล้วพอคุณณัฐวุฒิไปเทียบกับตัวเองอะ
เออ ครับ
ด้วยภาพที่มันชัดแหละว่ามัน เออ มันทุกข์ตรมจริงๆอะ
อืม ๆ
แต่คุณณัฐวุฒิพยายามจะโยงมาถึงครอบครัวชินวัตรเพื่อให้เกิดความรู้สึกน่าเห็นใจพอๆกัน
ครับ
พอมองไปที่ครอบครัวชินวัตรคือลูกทุกคนอายุประมาณ
คือโตแล้ว
สี่สิบแล้ว
เออ
อ่า มีหลานแล้วทุกคนดูแลตัวเองได้
ครับ
แล้วก็ด้วย ด้วย process ที่มันเกิดขึ้นมีเรื่องชั้น สิบสี่ มีอะไรต่างๆก่อนหน้านี้
เออ
มันก็เลยทำให้คนเนี่ย ถ้าเปรียบเป็นหนัง
ๆ ครับ
สิ่งที่คุณณัฐวุฒิพูดถ้าเปรียบเป็นหนัง มันเป็นหนังที่คนดูแล้วเขาไม่ ไม่อินอ่ะ
อือฮึ
อ่า พอคนไม่อินมันก็เกิด เกิดกระแสการโจมตีว่า อ๋อ แล้ว แล้วทีลูกของอานนท์ล่ะ อ่า ก็ถ้า
เออมีการเปรียบเทียบอีก
ถ้าพูดในมุมของ การต่อสู้มันก็มีการเปรียบเทียบ
เพราะคุณอานนท์นี่คือลูกเล็กจริงๆเออ
แบบนี้ ลูกเล็กจริงๆ อันนั้นก็มี มีลูกเพิ่งเกิดเหมือนกัน
ครับ
ตอนที่เข้าเรือนจำไป
อื
เขาก็มองว่าโอ้โห
ม
แล้วด้วยสภาพแบบเนี้ย จะใช้คำว่าวีรบุรุษประชาธิปไตย จะมาพยายามบอกให้คนเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละ จะเป็นคนที่ต่อสู้เพื่อเอาประชาธิปไตยคืนมามันจะได้ไหม
ครับ
ประกอบกับมันมีเรื่องเกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญในช่วงนี้เนาะ
อืม ๆ
ก็เห็นว่าแนวทางของพรรคเพื่อไทยที่ปรากฏมาในข่าวเนี่ย
คือเหมือนไม่เอา สสร แล้วนะ เหมือนไปทางไหน
<chuckles>
เหมือนไปตั้งคณะกรรมาธิการอะไรไปไปกันใหญ่แล้วเออ
มันก็ไปกันใหญ่ไง อ่ามันก็คือการให้ ให้ ให้สภาเนี่ยตั้งคณะกรรมาธิการร่าง
เออ นี่เออ
รัฐธรรมนูญขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ๆๆนี่คือเข้าใจเลยนะว่าทำไมประชาชนเขาไม่เซ็น
<clears throat>
เอ็ม โอ เอ กับพรรคเพื่อไทย นี่ยังไม่ไปถึงไหนเลย ก็คือถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันจะอยู่กันยังไงอะ
อืม ซึ่งมองว่าแนวทางเนี้ยไปไกลกว่าภูมิใจไทยซะอีกนะ
<chuckles> เออ ครับ
ภูมิใจไทยนี่เท่าที่ฟังนะ ยังพยายามจะหาทางอ้อมให้แบบว่าเออประชาชนได้เลือกอะไรบางอย่าง แต่ว่า
เออ
คนที่ร่างเนี่ยไม่ได้ประชาชนเลือกโดยตรง แต่ประชาชนอาจจะเลือกคนที่ไปเลือกคนที่ร่างอีกที
ครับ
หรืออะไรทำนองเนี้ย
ก็คือมีส่วนแหละ
อ่า ก็เขาก็ยังพยายามที่จะยึดไอ้หลักเดิมที่เขาคุยกับพรรคส้มเอาไว้
อาครับ
แล้วจริงมันก็เป็นหลักเดิมที่เขาเคยแถลงเอาไว้ด้วย
ครับ
ค่ะ พอ พอจิ๊กซอว์เหล่านี้มันมาประกอบกันน่ะ มันก็เลยทำให้แบรนด์นี้ที่พรรคเพื่อไทยพยายามจะรีแบรนด์กลับไปย้อนไปแบบสิบปีอย่างเงี้ย
อืม ๆ
มันอาจจะยาก
ครับ
แต่ว่าก็น่าตั้งคำถามว่าทำไมพรรคเพื่อไทยเลือก
ที่จะทำแบบนี้ ที่จะรีแบรนด์
อืม
ตัวเองเป็นพรรคซ้ายประชาธิปไตยแบบนี้
ก็อาจจะเป็นเพราะว่า อืม เรื่อง เรื่องทางเศรษฐกิจที่เคยอยากจะเอามาชูธงนำอ่ะ
อืม ครับ
มันพิสูจแล้วว่าไม่สามารถทำได้ ใช่ไหม ในช่วงสองปีที่ผ่านมา
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ หรือจะกลับไปตรงนั้นดี
อืม ๆ
นะคะ หรืออาจจะประกอบกับความรู้สึกชอกช้ำนะ การที่คุณแพทองธารโดนให้ออกจากตำแหน่งในครั้งนี้ การที่ เอ่อ คุณทักษิณต้องกลับเข้าเรือนจำในครั้งนี้เนี่ย
เออ
อาจจะรู้สึกชอกช้ำกับสิ่งที่เคยคิด
ครับ
ว่าสนับสนุนกันอยู่
กับสิ่งที่ฝ่ายขวาทำ
อืมอาจจะ
พูดแบบนี้เลย
อาจจะรู้สึกน้อยใจฝ่ายขวาแหละ
เออ จะกลับไปเป็นฝ่ายซ้ายอีกรอบหนึ่ง
อ่า อะไรทำนองนั้น
มันได้ด้วยเหรอ
ก็ต้องก็ <chuckles>
มันโลเลเกินไปหรือเปล่าแบบนี้
อืม
เออ
ก็ต้องรอดูว่า ว่าคนจะมองยังไง แต่ว่าถ้า ถ้า ถ้านับถึงวันนี้แล้วกัน เพราะเราก็ดูกระแสทั้งหมดอะ ไม่ว่าจะในสื่อหรือว่าในโซเชียลมีเดีย ในแวดวงคนฝั่งประชาธิปไตยจริงๆเนี่ย
ครับ ไม่เอา
เขา เขาไม่บายเลย เขาไม่บายเลย
เออ ไม่แต่มวลชนเสื้อแดงชอบไง เขาก็คือถ้า ถ้า ถ้าพรรคเพื่อไทยก็คือหาเสียงกับคนเสื้อแดง คือผมว่าคนเสื้อแดงเขาโอเคนะ
คนเสื้อแดงไหน
ถ้าจะกลับไปเป็นฝ่ายซ้ายอีกสักรอบเนี่ย
คนเสื้อแดงที่ยังไม่เทิร์นเสื้อส้มใช่ไหม
ไม่เทิร์นดิ ก็เอาคนที่ก็คือคนที่ยังเลือกอยู่เนี่ย
<chuckles>
กลับไปเป็นฝ่ายซ้ายไปเป็นประชาธิปไตยเขาชอบนะเพราะเขามีจุดกำเนิดตรงนั้น
ก็ ก็บอกว่า คนคน คนกลุ่มนั้นเขาไม่ ถ้า ถ้าถึงวันนี้เขายังอยู่กับเพื่อไทยอย่างที่เราบอกหลายครั้ง เขาไม่ไปไหนแล้ว
ยังไงก็อยู่
เขาจะร่วมหัวจมท้าย เพราะว่าสำหรับเขาวันนี้มันไม่ใช่พรรคเพื่อไทยหรือประชาธิปไตยแล้ว แต่เขาอยู่เพื่อชินวัตร
อืม มันอยู่เพื่อคุณ เขาอยู่กันกับเพื่อคุณทักษิณ
เขา support ใช่เขา support ตระกูลชินวัตร
มันเป็นการอยู่กันไปแบบนั้น
อ่าอันนี้คือคำพูดของคนกลุ่มนี้เองนะ
อืม ครับ
ที่บอกว่าพอใครเนี่ยเข้าไปจี้ตั้งคำถามเกี่ยวกับแนวทางประชาธิปไตยอะไรของเขาที่ผ่านมาเนี่ย เขาบอกไม่สนแล้ว เขาจะ
อืม
อยู่เพื่อ support ตระกูลนี้แหละ เขารัก
ครับ
เขารักชินวัตร
อืม
อ่า แล้วไม่ใช่แค่ทักษิณละ ก็คือทั้ง ทั้งครอบครัวไม่ว่าจะส่งใครมา เขาก็จะยัง support คราวนี้ถามว่าเมื่อมีคนที่รักเขามากขนาดนี้อยู่แล้วอ่ะ
เออ
เขาจะไปทำอะไรเพื่อ เพื่อหาเสียงกับคนกลุ่มนี้อีกทำไมอ่ะ เพราะจริงๆในวันนี้มันคือต้องขยายฐานใช่ไหม
อืม ครับ
ดังนั้นเราก็ประเมินว่าพรรคเพื่อไทยก็อาจจะต้องไปตั้งหลักอีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะสร้างแบรนด์
อืมๆ
positioning ใหม่ขึ้นมา
ครับ
ซึ่งณวันนี้มันยาก เพราะว่าโอเคพรรคส้มเขาก็มาในเชิงแบบหัวก้าวหน้าอะไรของเขา พรรคน้ำเงินเขาก็ neo conservative ชัดเจนละ
อาเขาก็ชัด
ใช่ แล้ว แล้วพรรคเพื่อไทยจะอะไรอ่ะ หรือว่าจะเอาเป็นแบบว่า conservative สุด ซึ่งวันนี้มันก็ไม่น่าจะมีพื้นที่สำหรับตรงนั้นมากนัก
เออ
ไม่งั้นไม่งั้นภูมิใจไทยจะเป็น
อืม
neo ทำไม
ครับ
ใช่ไหม
จริง ๆ พรรคเพื่อไทยเขาก็มีจุดเด่นของเขาอยู่แล้วนะ ก็คือการเป็นพรรคที่ มีคุณทักษิณ
อืม
มีส่วนเกี่ยวข้องที่สำคัญ นั่นแหละ แต่ว่าส่วนจะเป็นฝ่ายซ้ายหรือเป็นฝ่ายขวาเออตรงนี้น่าติดตามนะว่าเขาจะตัดสินใจถูกต้องหรือเปล่าในรอบนี้เพราะการที่เขาจะไปเป็นประชาธิปไตยก็เขาต้องไปแย่งกับพรรคส้มแล้วนะ
อืม
มันเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วตอนนี้มันเหมือนกับ
อืม แล้วในวันที่ส้มเองก็ลดโทนแล้วนะ
อ่า
โมคิดว่าจริงๆก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยเขาพยายามที่จะแบรนด์ตัวเองว่าเป็น Central Liberal อ่ะ
อืมอืม
อ่า คือ คือ คือก้าวหน้าแต่ว่ายังอยู่แบบกลางๆ ไม่สุด แล้วก็ทำให้คนรู้สึกสบายใจได้มากกว่าในกรณีที่คุณไม่ได้อยากจะไปถึงเฉดแบบส้ม
ครับ หรือ หรือจริงๆแล้วเนี่ย
เขาเคยอยู่ตรงนั้นไง
มันเป็นการพยายามผลักดันตัวเองให้สามารถจับมือกับส้มได้ในการเลือกตั้งรอบหน้าหรือเปล่า
เรื่องการจับมือมันใครก็จับได้มันอยู่ที่ตัวเลขถูกไหมล่ะ
อืมอืม
เออ แต่เรารู้สึกความยากของเพื่อไทยคือก่อนหน้านี้เขาพยายามจะอยู่ตรงแบบ Central
ครับ
Liberal ใช่ไหม
อือฮึ
แต่ในวันนี้พรรคส้มอ่ะเขากระเถิบไปอยู่ใกล้ตรงนั้นแล้วอะ
อืมอืม
เออ พรรคส้มเขามีความประนีประนอมมีความยืดหยุ่นจนกระทั่งเขา เขาเองส้มเองเนี่ยแหละที่ขยายฐานมาถึงคนกลางๆได้มากขึ้น
ครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นพรรคการเมืองที่มีพลวัตแล้วกันเรามองโลกในแง่ดีนะสำหรับพรรคเพื่อไทยตรงนี้
อ่ามันมัน มันก็เลยทำให้แบบส้มเองอ่ะก็ขยายฐาน ภูมิใจไทยเองก็ขยาย
เออๆครับ
มันเลยแทบจะไม่เหลือที่ให้ใครแล้วไง
อืม